ประทับมรณะบทที่57กระบี่คู่คะนองฤทธิ์ท่งเทนคีทราบว่าคืนนี้ต้องประสบภัยมากกว่าวาสนาแต่ไม่ประวันลนลานกล่าวว่า ข้าพเจ้ายามเผชิญศัตรูไม่เคยประกอบการค้าที่ขาดทุนมาก่อนสามท่านต้องจ่ายคุณค่าทดแทนมาอย่างสาสมเทพอัคคีกล่าวเสียงเย็นชา อาศัยเจ้าหรือเทพมรกตหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวเสริมขึ้น ย่อมอาศัยมันเพียงลำพังนี่เรียกว่าโซ่เยี่ยงสัตว์จนตอกเทพทองคำเย้ยหยันบ้างว่า เป็นสัตว์ที่พลัดหลงจากฝูงกระมังเทพอัคคีพันหัวเราะอย่างกุมข้างกล่าวว่า เล่าซาคนที่สามกล่าวผิดแล้วท่งเทนคียโสธรนงตนไม่ยอมเกือกกลัวกับผู้ใดมาก่อนซุ้มเสียงแฝงแววหยามยันเปี่ยมล้นไฟโลหิตที่วางคิ้วท่งเทนคีแดงฉานปานจะหยดกล่าวเสียงราบเรียบ ก่อนที่เราจะล้มลงสามท่านอย่าได้ลำพองเร็วกว่าเหตุไป เทพมรกตหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่าหรือเจ้าเห็นว่าผู้ที่จะล้มลงทอดกายเป็นซากศพกลับเป็นเราสามฮ่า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 เสียงหัวเราะมิทันขาดหายกระแสเสียงอัศสัยเย็นชาเสียงหนึ่งพันดังขึ้น มิผิดแล้วเห็นว่าผู้ที่ล้มลงคือสามท่าน น้ำคำเปี่ยมความมั่นใจกับดังจากเบื้องหลังท่งเทนขีสามเทพแห่งน้ำไหพากันเบือนสายตาไปสองเทพที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังท่งเทนขีก็หันกายไปอย่างลืมตัว ท่งเทนขีพอฟังซุ้มเสียงก็ทราบว่าผู้มาเป็นใครหันกายไปอย่างเช่มช้าภายใต้แสงจันทร์เลือนลางสาดส่องที่ห่างไป5 วายืนหยัดด้วยบุรุษหนุ่มชุดขาวสะอาดซึ่งเคยรับร่างของตนที่ตกลงจากหน้าผาและรักษาอาการบอบช้ำจนทุเลา เขาหน้ามันยังคงงามสง่าเฉกเช่นการก่อน เพียงแต่กลางหลังสะพายกระบี่ยาวด้ามกระบี่สลักเป็นรูปหงส์ฝักกระบี่สลักเสาลวดลายโบราณเพิ่มขึ้นอีกเล่มหนึ่งสามเทพแห่งน้ำไหพอเห็นกระบี่เล่มนั้นพันฉุกใจคิดโพ่งว่า หงบ๊วยเกี่ยม กระบี่หางหงเหลือท่านเป็นหลานหญิงเทพหมื่นกระบี่บนเกี่ยมกงจู้ราชิดาหมื่นกระบี่ บุรุษหนุ่มชุดขาวกล่าวเสียงเนิบนาบ สามท่านคาดเดาถูกต้อง สามเทพแห่งน้ำไหมิทราบว่าเทพหมื่นกระบี่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ก็ไม่กล้าล่วงเกินโดยวู่วามเทพมรกตพันถามขึ้น หรือโกเนียลุดมาเป็นสักขีพยานท่งเทนขีกับจ้องตามองบุรุษหนุ่มชุดขาวอย่างตะลึงดานคำหนึ่งขึ้น ที่แท้มันเป็นอิสตรีมีหน้าเล่าซุ้มเสียงจึงสดใสเจ้ยแจ้วนักแต่มันไฉนสอดแทรกเข้ามาในวิถีชีวิตเราขณะคุ้นคิดราชธิดาหมื่นกระบี่กล่าวว่า สามารถกล่าวเช่นนั้นแต่สามท่านล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งยุคสมควรเคารพกฎระเบียบการต่อสู้ในวงนักเลงสามเทพแห่งน้ำไหหน้าแปรเปลี่ยนไปสบตากันวูบเทพมรกตกล่าวว่า แต่ละสำนักมีวิธีการต่อสู้ผิดแผกกันเราสามลงมือโดยพร้อมเพรียงตลอดมามิอาจทำตามคำสั่งของท่าน ราชธิดาหมื่นกระบี่ตาสาดประกายเจิดจ้ากล่าวว่า อย่างนั้นเราโกเนีย ต้องดำรงกฎระเบียบการต่อสู้ในวงนักเลงเอาไว้ สามเทพแห่งน้ำไหล้วนมีโทสะพุ่งขึ้นเทพมรกตกล่าวเสียงเย็นชา หมายความว่าโกเนียคิดสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียงแต่ดาบกระบี่ไร้ไมตรียังคงใคร่ควรให้รอบคอบมิต้องทำลายไมตรีระหว่างน้ำไหกับเทพหมื่นกระบี่ราชิดาหมื่นกระบี่เค้นเสียงว่า เทพหมื่นกระบี่ความจริงมิมีน้ำใจไมตรีใดกับน้ำไห เทพอัคคีสอดคำขึ้นโกเนียสำนักน้ำไหเดาหากริ่งเกรงหงบวยเกี่ยมหวบเพลงกระบี่หางหงของเทพหมื่นกระบี่ไม่ ราชิดาหมื่นกระบี่แค่นหัวเราะกล่าวว่า อย่างนั้นเราโกเนียจะเข้าไปแล้วเทพนกตกล่าวว่า ท่านคิดสอดมือยุ่งเกี่ยวแน่นอน มิเช่นนั้นหากให้เราจู่โจมทางเบื้องนอกผสานกับสภาวะลุกไล่ภายในค่ายกลสัมพันธ์อภิสดารของสามท่านย่อมเสื่อมสูญอานุภาพไปเทพมรกตสถานใจว่าเบี่ยงกายไปทางขวาเปิดทางให้ผ่านเข้าราชิดาหมื่นกระบี่คิดสาวเท้าเข้ามาท่งเทนคีพันกล่าวเสียงทุ้มหนัก โกเนียเห็นว่าคู่ควรหรือ ราชิดาหมื่นกระบี่ยิ้มพางกล่าวว่า หากเห็นว่าไม่คู่ควรข้าพเจ้าย่อมมิเร่งรถถึงที่นี้จบคำบิดล่างอ่อนแอนพุ่งเข้าค่ายกลสามเทพมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่งเทนคีเทพมรกตขยับกายหวนกับตำแหน่งเดิมกักคนทั้งสองไว้กึ่งกลางท่งเทนคีกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอทราบสาเหตุที่ท่านสอดมือเข้ามา ราชิดาหมื่นกระบี่กล่าวว่าการเวลาไม่อนุญาตให้อธิบายมากความ ท่านเมื่อเรียนรู้ฝ่ามือมังกรขนดก็จู่โจมออกด้วยฝ่ามือซ้ายใช้กระบี่เสนมังกรด้วยมือขวาพางพลิกข้อมือกระชากกระบี่หางหงออกเอ่ยสืบต่อ ตอนนี้ท่งกงจื้อจู่โจมก่อนเถอะท่งเทนขีเบือนหน้าไปกล่าวว่าส่วนโกเนียจะเสริมหนุนช่องว่างรอยโหว่ของข้าพเจ้ากำมังราชธิดาหมื่นกระบี่เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องพอฟังก็ล่วงรู้ความในใจอีกฝ่ายกล่าวว่า ท่งกงจื้อไม่ยอมไปลองผู้อื่นทุกเรื่องราวหรือ ท่งเทนขีมิได้ปฏิเสธเท่าก็ยอมรับโดยดุษฎีราชธิดาหมื่นกระบี่กล่าวว่า เสียนมังกรหางหงความจริงเป็นกระบี่คู่จากนามของกระบี่ท่งกงจื้อย่อมทราบว่าเล่มใดเป็นหลักเล่มใดสำรองชดเชยเพียงแต่ท่านยังไม่รู้จักกระบวนท่ากระบี่ข้าพเจ้าก็สู่วงนักเลงครานี้เพราะเพื่อสืบเสาะหาท่านร่วมมือกันในอนาคตข้างหน้าสามเทพแห่งน้ำไหที่ไม่ต้องการลงมือเพราะคิดสืบทราบเบื้องหลังความในดังนั้นปล่อยให้คนทั้งสองเอ่ยสืบไปยามนี้พอฟังว่าท่งเทนขีไม่รู้จักท่ากระบี่จึงคลายใจลงเทพมรกตเข็นเสียงว่า สองท่านหารือกันเรียบร้อยแล้วกะมังท่งเทนขีกล่าวว่า อย่างนั้นข้าพเจ้าจะจู่โจมก่อนราชธิดาหมื่นกระบี่ถามเบาท่งกงจื้อยังขุ่นข้องใจหรือ ก่อนนี้คิดเห็นเช่นนั้น ราชธิดาหมื่นกระบี่พอฟังซุ้มเสียงก็วางใจได้แย้มยิ้มออกมากล่าวว่า หลังจากผ่านคืนนี้หากเผชิญศัตรูข้าพเจ้าต้องเป็นผู้จู่โจมก่อนท่งเทนขีจับตามองจนศัตรูทั้งสามคุกคามเข้าใกล้มากระบี่เสนมังกร พันชี้เฉียงสู่ท้องฟ้ากล่าวว่า โกเนี้ยระหว่างเบื้องหน้าจบคำสะบัดกระบี่เป็นเส้นสายยาวเหยียดใส่เทพมรกตพร้อมกระทายเทกำลังภายในใส่ใจกลางฝ่ามือซ้ายเทพทองคำพอเห็นเช่นนั้นพันถลันเบี่ยงไปทางขวาคิดลุกกระนาบเข้าหาพันได้ยินราชดาหมื่นกระบี่ตวาดเสียงเจ้ยแจ้วคิดไปที่ใด เสียงขาดคำกระบี่เสือกพุ่งออกใช้ออกด้วยท่าหงบวยจ่าเตี้ยงหางหงขี้ขยายกระจายไปทางซ้ายขวาปากายกระบี่คล้ายสายใยละเอียดอ่อนขอบคุณใส่เทพทองคำเทพทองคำสถานใจอย่างรุนแรงรีบรั้งกระบวนท่าคืนกลับมาปกป้องคุ้มครองตนกระบี่ฟันเลื่อยหมุนควงเป็นประกายผืนใหญ่ห้อมล้อมอยู่รอบกายเทพอัคคีเห็นราชธิดาหมื่นกระบี่ตึงเทพทองคำเอาไว้รีบวกกายไปวงกว้างหมายจู่โจมใส่ท่งเทนขีไม่คาดราชธิดาหมื่นกระบี่ฉกฉวยโอกาสที่เทพทองคำกรีดกระบี่คุ้มครองตนพันศาสตร์พุ่งกายเข้าสกัดขัดขวางเทพอัคคีเทพมรกตเห็นเทพทองคำทางซ้ายถูกพัวพันไว้กับรอคอยให้เทพอัคคีจู่โจมเข้ามาหนุนเสริมมิคาดเทพอัคคีเพิ่งขยับเคลื่อนกายก็ถูกให้ดาหมื่นกระบี่สกัดไว้ขณะเดียวกันสภาวะกระบี่ท่งเทนขีพุ่งวาบมาถึงดุจประกายไฟยามจุดหุกรีบพลิกกระบี่ฟันเลื่อยวูบกวัดแกว่งเป็นประกายเต็มท้องฟ้า แววเสียงเปลืองเปลืองดังติดต่อกันประกายกระบี่ทั้งสองสายสัมผัสกันวูบก็แยกจากกันเทพมรกตคิดกวัดแกว่งกระบี่จู่โจมอีกคราพันแววเสียงท่งเทนขีตวาดว่า รองรับข้าพเจ้าอีกฝ่ามือ ท่ากระบี่ในมือขวาความจริงใช้เบิกทางเสียงตวาดพอขาดคำก็สะบัดฝ่ามือซ้ายออกก็เกิดเป็นเงาฝ่ามือสลับซับซ้อนแฝงรูปมังกรขนดประทับลงใส่โศกฝ่ายตรงข้ามเทพมรกตแค่นเสียงอย่างเย็นชากระบี่เสือมังกรฉกฉวยโอกาสฟาดฟันลงดุจสายฟ้าแลบพุ่งโอ้ยเสียงแผดร้องดังอย่างเจ็บปวดประกายโลหิตสาดกระจายมือขวาที่ถือกระบี่ของเทพมรกตถูกฟันขาดเสมอข้อบังเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวจนจับจิตร่างที่หงายไปด้านหลังมิอาจยืดขึ้นต้องกระแทกล้มลงไปยามนั้นเงาสีขาวสายหนึ่งถลันมาถึงกับเป็นราชดาหมื่นกระบี่พระจากเทพอัคคีผิวกายก็หาเทพมรกตตวัดกระบี่หางหงในมือขึ้นวูบส่วนหลังเทพมรกตมิทันสัมผัสผืนศีรษะพันถูกฟันหลุดจากบ่าเกือกกิ้งลงบนผืนหาโลหิตฉีดพุ่งออกจากส่วนลำคอแปดเปื้อนพื้นดินจนแดนฉานไปทั้งแถบเทพอัคคีและเทพทองคำความจริงผนึกกำลังกันกุ้มรุมจู่โจมราธิดาหมื่นกระบี่เห็นนางพันผะจากไปทยานเข้าวงต่อสู้ของท่งเทนขีพากันตวาดก้องไล่ล่าตามมาพอดีพบเห็นเทพมรกตศีรษะถูกปิดปงมันสองรูทานอย่างแตกตื่นชะงักท่วงท่าไว้เมื่อมองดูซากศพที่ไร้หัวบนพื้นอย่างตะเริงรานท่งเทนขีเบือนหน้ามายังราชดาหมื่นกระบี่ที่ด้านข้างกล่าวอย่างเลื่อมใสโกเนียมีฝีมือว่องไวนัก ราชดาหมื่นกระบี่รำพึงว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าลงมือฆ่าคนเทพอัคคีตาแดงฉานด้วยสายเลือดพันตวัดกระบี่ฟันเลื่อยขึ้นหมายลงมือเทพทองคำพันตวาดว่าช้าก่อนจบคำขวากลุ่มข้อมือเทพอัคคีถอยปาดไปห้าเฉียกล่าวอย่างอาฆาตมาดร้าย เยียเท้าคำดาโดนีที่ยังไม่แต่งงานในเวลาอันสั้นสำนักน้ำไหต้องทุ่มเทกำลังทั้งมวลออกทวงถามหนี้โลหิตคืนนี้เทพอัคคีพอฟังพันเข้าใจกูร้องอย่างเกรี้ยวกราด สาดพุ่งลงจากยอดเขาไปพร้อมกับเทพทองคำ ลาหิดาหมื่นกระบี่กล่าวว่า นับไว้ความกรุณาแก่พวกมันแล้วท่งเทนคีสอกกระบี่คืนฝักกล่าวว่า โกนี้เห็นว่าสมควรไล่ล่าตามไปหรือ ราชิดาหมื่นกระบี่สายหน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่าน ไม่มุ่งหวังเช่นนั้น ท่านต้องการทวงถามความแค้นในคืนนี้จากมันสามด้วยตัวเองแต่ข้าพเจ้ากลับฆ่าคนแทนท่านไปคนหนึ่งท่งเทนขีอึ้งไปวูบจึงกล่าว นับแต่ข้าพเจ้าออกท่องเที่ยวท่านนับเป็นคนแรกที่ล่วงรู้ถึงความในใจข้าพเจ้าได้ ราชธิดาหมื่นกระบี่แย้มยิ้มเล็กน้อยหันเหหัวเรื่องว่า ท่านสมควรพันบาดแผลที่ข้อเท้าแล้ว พอเอ่ยถึงบาดแผลท่งเทนคีจึงรู้สึกเจ็บแปรปราบขึ้นมาสาวเท้าไปยังก้อนหินที่อยู่ห่าง5 เชียก้อนหนึ่งสุดกายนั่งลงแล้วม้วนขางเก่งขึ้นจึงพบว่าบาดแผลยาวประมาณ3 นิ้วโลหิตไหลรินออกมาจนแปดเปื้อนกางเกงทั้งแถบแต่ตนกลับไม่มียาสมานแผลเพียงไม่ต้องการให้นางดูออกฉีกชายเสื้อออกมาชิ้นหนึ่ง คิดพันบาดแผลให้กับตัวเองยามนั้นที่ด้านข้างปรากฏมือขาวผ่องข้างหนึ่งยื่นออกยึดจับเศษผ้าชิ้นนั้นแววเสียงราชดาหมื่นกระบี่ดังว่า ท่านยังไม่ได้ใส่ยาสมานแผล ผางล้วงขวดหยกใบหนึ่งออก ชิงเศษผ้าจากมือท่งเทนคีเช็ดคราบโลหิตให้ท่งเทนคีสถานใจเล็กน้อยคว้ากุมมือนุ่มนิ่มไว้ราชิดาหมื่นกระบี่กล่าวถามว่า เพราะเหตุใดหรือโลหิตข้าพเจ้าจะแปดเปื้อนมือของท่าน ข้าพเจ้าคาดว่านี่ไม่ใช่สาเหตุสำคัญท่งเทนคีไม่ได้บอกสาเหตุที่สองไปกล่าวอย่างกล้ากระอ่วนว่า ให้ข้าพเจ้าพันบาดแผลเองเถอะ ราชิดาหมื่นกระบี่กลับกล่าวว่า ท่านคงไม่พอใจซือเฮียเราดังนั้นไม่ต้องการรับการช่วยเหลือจากข้าพเจ้าท่งเทนขีงงงันวูบจึงกล่าว โกเนียกล่าวถูกต้องเพราะสืบเนื่องจากซือเฮียท่านจริงแต่ข้าพเจ้าหาได้ชิงชังมันไม่ท่านสมควรล่วงรู้ความในใจมันส่วนข้าพเจ้าหาใช่คนคู่ควรกับการให้ท่านอาลัยอาวรณ์วาจานี้กล่าวอย่างเปิดเผยตรงๆมิคาดราชิดาหมื่นกระบี่กับหัวเราะเบาๆกล่าวว่า นอกจากเอี่ยเอี้ยปู่แล้วท่านนับเป็นคนแรกที่ต้องรู้ความในใจข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าจะทอดทิ้งซือเฮียไปท่งเทนคีพอฟังถึงตอนท้ายขายสูญเสียสิ่งใดไป แม้แต่ตนเองก็ไม่ทราบฉะนั้นมาเกิดความรู้สึกเช่นนั้นต้องคลายมือจากการยึดกลุ่มนางราชิดาหมื่นกระบี่โรยยาผงในขวดลงบนปากแผลท่งเทนคีจากนั้นพันบาดแผลให้ปากกล่าวว่า พอเพื่อผนึกกระบี่คู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวภายหน้าพวกเราต้องอยู่ร่วมกันสักเวลาหนึ่งท่งเทนคีหวนนึกถึงระดับฝีมือของสามเทพแห่งน้ำไหมีความมั่นใจว่าสามารถเอาชัยพวกมันได้เพิ่งรู้สึกว่าพลังการฝึกปือของตนยังไม่อาจใช้ท่องเที่ยวทั่ววงนักเลงพอฟังต้องพุ่งพ่านใจขึ้นมากล่าวว่า นั่นนับเป็นช่วงเวลาอันทรงค่านัก ราชิดาหมื่นกระบี่พันบาดแผลอย่างแผ่วเบากล่าวว่า สำหรับกับท่านหรือโกเนียไม่ได้เห็นเช่นนั้นราชิดาหมื่นกระบี่กล่าวเสียงอ้อยอิง บางครั้งช่วงเวลาสั้นๆหมายถึงชั่วชีวิตหนึ่งข้าพเจ้าคิดเห็นเฉกเช่นกับท่านพอพันบาดแผลเสร็จสิ้นราชิดาหมื่นกระบี่ก็ปลดผ้าโพกศีรษะออกเช็ดคราบโลหิตในมือแผลโพกศีรษะพอถูกปลดออกผมเผ้าดำครับพันขยายลงปะบ่าดุจธารน้ำตกสาดเทลงท่งเทนขีเพ่งมองจนตะลึงรานบูบ ราชิดาหมื่นกระบี่พันยื่นส่งแผลโพกศีรษะต่อท่งเทนขีกล่าวว่า ท่านต้องการเช็ดมือหรือไม่ท่งเทนขีส่ายหน้ากล่าวคำขอบคุณถามว่าท่านทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี้ อย่าเมื่อสื่อเหียข้าพเจ้าพบผ่านท่าน ข้าพเจ้าก็อยู่ในละแวกใกล้เคียง ท่งเทนขีพันฉุกใจคิดกล่าวว่าจากนั้นท่านพบเห็นผู้เป็นซือเฮียอีกหรือไม่ ราชิดาหมื่นกระบี่ย้อนถามว่า ท่านหมายความว่าซือเฮียเราหลังจากแจ้งข่าวต่อคนของน้ำไหพวกมันจะรั้งซือเฮียเราไว้ สำนักน้ำไหรับรองไม่เชื่อถือวาจามันจนสนิทใจก่อนที่จะผ่านคืนนี้ไปคาดว่าคงรั้งมันไว้พวกเราไปกันเถอะราธิดาหมื่นกระบี่พึมพำขึ้น หากแม้นซือเฮียเราคาดคำนวณเรื่องราวได้เท่าเทียมท่านสัก1 ใน 10เชื่อว่าไม่กระทำเรื่องทรยศต่อสำนักอาจารย์มั่วสุมกระสูนร้ายมารชั่วเช่นนั้น หรือโกเนียไม่คิดช่วยเหลือมัน หาไม่ได้ทางนี้เพราะมีคนล่วงหน้าไปก่อนข้าพเจ้าก้าวหนึ่ง ท่งเทนขีงงงันวูบกล่าวว่า ท่านไปหามันเมื่อใด ตอนแรกข้าพเจ้าติดตามท่านมาแต่แล้วฉุกคิดว่าผู้เป็นซือเฮียอาจถูกยึดกลุ่มไว้เป็นตัวประกันจึงหวนกลับโรงเตี๊ยมหยวกปิงซึ่งเป็นที่พักของฝ่ายน้ำไห แต่เมื่อบรรลุถึงที่หมายซือเฮียเรากลับถูกคนกล้ากลุ่มตัวไปท่งเทนขีถามโพ่งว่าเป็นการลงมือของผู้ใด ตามคำบอกของคนในน้ำไห บ่งบอกว่าเป็นกระบี่ลมหวนและชายชราอีกผู้หนึ่งท่งเทนขีถามโพ่งว่า กระบี่ลมหวนกล้ากุมซือเฮียท่านไปใหญ่เอ่ยถึงตอนนี้พันฉุกใจคิดสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ซือเฮียท่านล่วงรู้ที่ซ่อนกายของเอี่ยเอี้ยท่านหรือไม่ ราธิดาหมื่นกระบี่ไหวพริบปราดเปรื่องดังนั้นเข้าใจได้ในบัดดลร้องโพ่งว่าท่านหมายความว่าจะชักนำคนไปพบเอี่ยเอี้ยท่านผู้เฒ่าจุดประสงค์ที่พวกมันกล้ากุมซือเฮียท่านคงรู้ว่ามันมีความสัมพันธ์กับเอี่ยเอี้ยท่านย่อมต้องการอาศัยมันเชื่อมโยงไปถึงเทพหมื่นกระบี่ผู้อาวุโส ราธิดาหมื่นกระบี่รอรุ่มใจยิ่งกล่าวว่า ซือเฮียเราตกอยู่ในเงื้อมือฝ่ายตรงข้ามกอบกับเกิดจิตคิดทรยศย่อมต้องชักนำกระบี่ลมหวนไปแล้วนี่จะทำอย่างไร สถานที่นี้ห่างจากที่อยู่ท่านผู้เฒ่าประมาณเท่าใด ประมาณ100ดีท่งเทียนคีขบคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นประมาณเที่ยงวันพรุ่งนี้ค่อยบรรลุถึงมิแน่นักว่าพวกเราสามารถล่วงหน้าถึงก่อนพวกมัน แต่ทว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าท่าน อาการบาดเจ็บเช่นนี้มินับเป็นอย่างไรได้หากชักช้าเกรงว่าสายเกินการราชิดาหมื่นกระบี่ลังเลเล็กน้อยจึงผงกศีรษะทั้งสองพากันโลดแล่นลงสู่ยอดเขาชั่วพริบตาก็หายวับไปในม่านวิกาล ยามเมื่ออรุโนไทยสาแสงเรืองรองครอบคลุมพื้นพระธาอันไพศาลบนยอดเขารกร้างในเขตเทือกเขาเทียนไทสัวปรากฏเงาร่างของท่งเทียนคีและราชิดาหมื่นกระบี่ขึ้นที่แท้ทั้งสองยามกระวนกระวายล้วนเร่งรุดอย่างสุดฝีเท้าสามารถบรรลุถึงที่หมายก่อนกำหนดครึ่งวันราชิดาหมื่นกระบี่ชี้มือไปยังทิศตะวันตกกล่าวว่า เป็นตำแหน่งนั้นเองท่งเทียนคีปาดเหงื่อการบนใบหน้าเพ่งสายตาไปยังทิศตะวันตกเห็นบนยอดเขาที่ปราศจากต้นไม้งอกเงยกลางกั้นด้วยภูเขาสองลูกมีเงาร่างสามสายเคลื่อนวูบวาบไปคนที่กึ่งกลางสวมใส่อภรณ์แพรมารยับจึงกล่าวพวกมันอยู่ที่นั้นราชิดาหมื่นกระบี่มองตามสายตาท่งเทียนคีไปก็เหลือบเห็นเงาร่างทั้งสามสายจึงกล่าวอย่างร้อนรุ่มพวกเรารีบตามจบคำขวากลุ่มข้อมือท่งเทียนขีหมายจากไปท่งเทียนขีหลังจากหยุดยั้งชั่วขณะพอขยับเคลื่อนไหวบาดแผลที่ข้อเท้าพันเจ็บแปรปราบอย่างรุนแรงฝีเท้าโซนเซแทบล้มลงราชิดาหมื่นกระบี่เหลียวหน้ากลับมากล่าวอย่างไม่สบายใจเจ็บปวดนักหรือล้วนเป็นข้าพเจ้าไม่ดีเองท่งเทนขียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า นั่นเนื่องเพราะหยุดชะงักชั่วขณะหาเป็นไรไม่รีบตามไปเถอะกล่าวจบคำกลับเป็นฝ่ายคว้ากลุ่มข้อมือนางวิ่งตะเบิงสู่ทิศตะวันตก ทั้งสองเร่งรุดเกือบหนึ่งชั่วยามหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมราชิดาหมื่นกระบี่พันชี้มือไปยังเชิงเขากล่าวว่า นั่นเป็นที่พำนักของเอี่ยเอี้ยเรา ในเสียงว่ากล่าวโลดแล่นลงสู่เชิงเขาขณะเร่งรุดพันแววเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งกระทบโสดว่า สองท่านดันด้นมานับร้อยดีจบจนถึงที่นี้เพียงเพื่อถามไถ่สุขภาพเราหรือจากนั้นแววเสียงกระบี่ลมหวนดังว่าฝูงมังกรหากขาดผู้นำย่อมยากเคลื่อนไหวการมาครานี้สมเสียงทุ้มหนักนั้นตัดบทว่า เราเป็นคนสองเท้าพิการยังสามารถกระทำอันใดได้ สมเสียงอีกเสียงหนึ่งกล่าวว่า ขอเพียงตัวก่อพี่ใหญ่เสนอหน้าออกก็พอแล้วอื่นๆเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งสี่เองท่งเทนขีพอฟังพันฉุกคิดขึ้น นั่นเป็นซุ้มเสียงกล่าวเอี้ยงจื้อ ซุ้มเสียงทุ้มหนักนั้นไม่ถกเถียงสืบไปหันเหหัวเรื่องว่า หลงหยีพวกเจ้าสืบเสาะพบผู้ใช้กระบี่เสียนมังกรเรียนรู้หลักวิชามังกรขนดหรือไม่แววเสียงบุรุษหนุ่มอาภรณ์แพรดังว่าเรียนสื่อโจ้อาจารย์ขอจารย์เสาะพบแล้วสมเสียงทุ้มหนักนั้นพันหัวรอดดังสนั่นกล่าวว่าเพราะเหตุนี้เจ้าจึงนำพวกมันมาฆ่ากลุ่มเล่าหูใช่หรือไม่ สื่อโจ้จะได้กล่าวเช่นนี้ ชื่อซ่งหลงเล่าหูคาดคำนวณได้แต่แรกว่าผู้ที่ได้รู้หลักวิชามังกรขนดล้วนเด่นล้ำกว่าเจ้าหลานหญิงของเราก็ไม่แยแสสนใจเจ้าดังนั้นจะช้าเร็วต้องมีวันหนึ่งที่ชักนำคนมาฆ่ากลุ่มเราสมเสียงกล่าวเอี้ยงจื้อกล่าวว่าตัวก็ฉไหนกล่าวว่าจ่าเยี่ยงนี้ สมเสียงหนักนั้นกล่าวว่า กล่าวเอี้ยงจื้อ มันเมื่อชักนำพวกท่านมาย่อมต้องบ่งบอกความเป็นอยู่ของเล่าหูต่อพวกท่าน มิเช่นนั้นอาศัยท่านทั้งสองรับรองไม่กล้ามาเสาะหาเราเท่าอันดับหนึ่งของบูริมในยามนั้นราชิดาหมื่นกระบี่และท่งเทนขีบรรลุถึงเชิงเขาซึ่งปรากฏต้นไม้รกขึมเห็นหลังต้นไม้เป็นพื้นที่ราบลุ่มแถบใหญ่พอปลูกต้นไม้ดาลดาษพื้นหญ้าเขียวขจีดุจพรมกึ่งกลางพื้นที่ราบปลูกห้องหับหลังหนึ่งหลังตึกเป็นลำธารน้ำใสทิวทัศน์งามตะการดุจภาพวาดบรรยากาศสงบรื่นลม บนทางโรยกวดหน้าตึกนั่งด้วยชายชราผมขาวโพงสองเท้าขาดเสมอเข่าผู้หนึ่งด้านตรงข้ามยืนหยัดด้วยบุรุษหนุ่มอาภรณ์แพรนาม ชื่อช่งหลงเบื้องซ้ายเป็นกระบี่ลมหวนเบื้องขวาเป็นชายชราต่ำเตี้ยหน้าแดงผู้หนึ่งย่อมเป็นเก่าเอี้ยงจื้อนั่นเองชายชราพิการพันแค่หัวนอกกล่าวว่า พวกท่านสังหารบุตรชายกับภรรยาเราและหุนคงสหายเราล้มล้างเกาะดอกท้อเกาะเหมยเพื่อไล่ล่าถึงที่นี้ย่อมไม่มีเจตนาดียังคงบ่งบอกเจตนาการมาอย่างตรงๆเถอะ กระบี่ลมหวนกับเก่าเอี้ยงจื้อขายเสนกว่าไม่มีทางเกลี้ยกล่อมฝ่ายตรงข้ามแต่โดยดีสีหน้าล้วนเคร่งเครียดลงเก่าเอี้ยงจื้อพังไวสะกล่าวว่า เอาเถอะพวกเราตกลงอย่างเปิดเผยตอนนี้ท่านสูญเสียพลังฝีมือแต่ความทรงจำแม่นยำดังเดิมกำมังชายชราพิการกล่าวเสียงเย็นชา ไม่ผิดแม้ไม่ต้องตรวจอ่านคัมภีร์แต่ก็สามารถท่องเคล็ดเพลงกระบี่เสียนมังกรได้กระบี่ลมหวนเค้นเสียงว่าประเสริฐมากท่านต้องถ่ายทอดเพลงกระบี่นั้นต่อพวกเราทั้งสี่ท่งเทนขีก้าวออกจากดงไม้เข้าสู่สวนดอกไม้คุกคามก็หาเบื้องหลังกระบี่ลมหวนและเก่าเอี้ยงจื้ออย่างแช่มช้าชายชราพิการกล่าวว่า พวกท่านล้มเลิกความตั้งใจเถอะรับรองมิอาจพกนำเคล็ดเพลงกระบี่กลับไปแม้สักคำเดียวเก่าเอี้ยงจื้อกล่าวอย่างเยือกเย็น ขอเพียงท่านซุกงามรักษาไว้ได้ก็ไม่ต้องบอกมา ในยามที่ท่งเทนขีกับราชิดาหมื่นกระบี่คุกคามถึงเบื้องหลังกระบี่ลมหวนห่างกันประมาณ3 วาท่งเทนขีพันกล่าวเบาที่ข้างหูราชิดาหมื่นกระบี่ว่า รอสักครู่ท่านทิ้งไปคุ้มครองเอี่ยเอี้ยท่านสองคนนี้ให้ข้าพเจ้าจัดการเองรอจนข้าพเจ้าส่งเสียงท่านก็โลดแล่นเข้าไป ราชิดาหมื่นกระบี่ก้มลงมองดูอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าท่งเทนขีเห็นมีโลหิตไหลซึมออกมาไม่น้อยจึงกล่าวด้วยความห่วงใยว่า อาการเจ็บที่เท้าท่านยังไม่ทุเลายังคงถลันไปคุ้มครองให้ข้าพเจ้าจัดการศัตรูเอง ข้าพเจ้ามีหลักวิชามังกรขนดสามารถหนุนเสริมอานุภาพกระบี่รอจนข้าพเจ้ารับมือมิได้ท่านหลังจากคุ้มครองเอี่ยเอี้ยท่านไปยังที่อันปลอดภัยค่อยมาช่วยเหลือข้าพเจ้าราชธิดาหมื่นกระบี่ขวากุมมือท่งเทนขีไว้เพ่งตามองชั่วขณะจึงผงวยสะรับได้ยินชายชราพิการกล่าวว่า เราเคยบวชเป็นหลวงจีนสองท่านสมควรทราบขันติสมาธิของเรากล่าวเอี้ยงจื้อแค่นหัวเราะกล่าวว่า อย่างนั้นก็ทดลองดูเถอะจบคำสาวเท้าหมายเคลื่อนกายมาท่งเทนขีพันเค้นเสียงอย่างเย็นชาว่า สองท่านไม่ควรดั้นด้นมาหาที่ตายในที่นี้ ซุ้มเสียงแม้คุ้นหูกระบี่ลมหวนและเก่าเอี้ยงจื้อนักหันขวับไปอย่างเดิมตัวราชิดาหมื่นกระบี่ชกฉวยโอกาสนั้นพุ่งเข้าหาผู้เป็นเอี่ยเอี้ยเก่าเอี้ยงจื้อรู้สึกมีเงาคนพุ่งผ่านข้างกายไปต้องสถานใจวูบคิดถาโถมเข้าหาชายชราพิการพันรู้สึกมีพลังกดดันอันเข้มแข็งขุมหนึ่งโถมทะลักมาถึงก่าวเอี้ยงจื้อตวาดเสียงเย็นชากลับไปในเสียงตวาดผลักฝ่ามือทั้งสองออกไปโครม แววเสียงระเบิดหนักๆบนพื้นถูกกดกระแทกเป็นหลุมลึกราชิดาหมื่นกระบี่ก็ต้องเซถอยไปสองก้าวส่วนก่าวเอี้ยงจื้อก็ถอยกายไปก้าวใหญ่พอเพ่งตามองพบว่าผู้ที่จู่โจมฝ่ามือใส่มันกลับเป็นดาวนีอายุไม่ถึง20นางหนึ่งถึงกับทั้งอับอายทั้งขุ่นแค้นคิดลงมือเป็นคำรบสองพันแววเสียงท่องเทนขีดังว่าหรือท่านไม่เกรงว่าเราจะจู่โจมใส่ท่านจากทางด้านหลังเก่าเอี้ยงจื้อสถานใจวูบหันขวับมากล่าวว่าผู้แซ่ทงเราสองพบพานกันอีกคราแล้วท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชาวันนี้สองท่านต้องถูกกบลบนามจากประกาศสิทธิสถานฟ้าเก่าเอี้ยงจื้อหลังจากหักหานกับราชิดาหมื่นกระบี่ฝ่ามือหนึ่งทราบดีว่าหากไม่สยบนางรับรองมิอาจฆ่ากุมชายชราพิการได้ดังนั้นเบื่อหน้าไปกล่าวกระบี่ลมหวนว่า ท่านไปจัดการผู้แซ่ท่งให้กับเรา